อ้ายเมื่อยขึ้นมาเลย
โอ้ อยากจะเมื่อยขึ้นมาเลยนะ
<laughs>
แม่ อยากรู้จังเลยนะว่า เพื่อนเนี่ยเขาจะให้อะไรของขวัญเพื่อน
ผมว่าก็คงจะเป็นแบบของเล็กๆน้อยๆละมั้งครับไม่มีอะไรหรอก อืมไหนเดี๋ยวแกะดูซิ ไหนเขาห่อมา แน่นอนจริงๆนะครับ
อะไรอ่ะ
โอ้
นี่ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
มีมีการ์ดแนบมาด้วย อืมโอ้โห just for you
โอ้ ต้องเป็นคุณ <laughs> โอ้แปลได้ด้วยผม <laughs> ไหนดูซิ
อืม สำหรับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หวังว่าเราคงเข้ากันได้ดีเหมือนเมื่อก่อน เหมือนเมื่อก่อน
เออคือก็เมื่อก่อนผมกับหนูเล็กอะเป็นเพื่อนกันครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย
เพื่อนกันเนี่ย ซื้อ Laptop ให้กันเนี่ยนะ
ก็บ้านเขารวยอะคุณ
เพื่อนกันแน่นะ
โหแน่สิครับ อ๋อนี่คุณจะไปไหนอะ
กลับบ้าน
ถ้างั้นผมไม่ส่งนะ
ไม่ต้อง
งอนเหรอ
ไม่ได้งอนทำไมฉันต้องงอนด้วยกับอีแค่เพื่อนสาวแสนสวยพานายไปเลี้ยงข้าวแถมยังคุยกันสนิทสนมกันนุ่งกันนิ่งถึงเรื่องราวเก่าๆหัวเราะคิกคักโดยไม่สนใจฉันและแถมยังซื้อคอมพิวเตอร์ Laptop มาให้อย่างเงี้ยไม่เห็นมีอะไรต้องงอนเลย
นี่ Laptop มันคงไม่สำคัญไปกว่า love เธอหรอกจ้ะ ไม่เอานะคุณน่ะอย่างงอนนะเรื่องไร้สาระนะไปเดี๋ยวผมไปส่งบ้านนะ
ไม่ต้อง
ไปส่งบ้าน
ไม่ต้อง
อ่าไม่ส่งก็ได้
อ๋อ
ไปดูหนังกัน
ไม่ไป
ไป ไหนที่ก็ได้ที่มีสองคน
ไปไหนเลยเล่าไม่ไป
อ๋อโอเค ไป
ทะลึ่ง
พาไปกินเตี๋ยวดีกว่า
โอ้ยวางอย่างนี้ไม่กลัวหายหรอ
ไม่มีใครขโมยหรอกพี่เขตบอก